อร่อยนี่ มีรสด้วยออกอมหวานนิดหน่อย
ครับ
ทำยังไงอ่ะ
รสมาแล้วครับ
ตามสูตรครับ
อ๋อต้องอะไรนะเขาเรียกนะไปแช่
เอามาสไลด์แล้วก็มาหมักครับ
หมัก เขาหมักก่อน เฮ้ยอร่อยอ่ะคุณแม่ น้องก็ทุบให้มันก็ทำให้เราไม่แข็งอ่ะ
ถึงก็ไม่แพงครับเพราะว่ามันเก็บได้นาน
ก็ส่งต่างจังหวัดครับ
ถึงนั่นมา
นี่ถ้าเอาไปย่างเองก็ไม่ได้ทุบดิ โชคดีแล้วที่ทำที่นี่
เพราะว่าเรามีสากมี อะไรมีเขียงนิดเราก็ทุบได้ครับ
ก็ใช่แต่ตรงนี้นะโอเคเลยอ่ะ
ครับ
ไม่เหนื่อยเราอ่ะ
ครับ
บรรยากาศ
รางวัลที่หนึ่งนะ
ห้วยตองกับคุณแม่
ป้าหนูเปิดรถให้แป๊บนึง
ดู คุณแม่ กับ
สวยนะเนี่ย
ห้วยตอง สะพานห้วยตอง นะไม่รู้น้ำเขามีไหม ห้วยนี้มีน้ำไหม น่าจะมีนะแต่มองไม่เห็น มันเป็นลุ่มลงไปอะนะ ในว่าสะพานสูงที่สุดหรือมั้งเนี่ย บริเวณนี้ นะเป็นห้วยนะ ก็มีลูกค้าเยอะหน่อย ก็มาจอดเที่ยวชม สะพานพ่อขุนผาเมืองห้วยตอง นะครับ
ไปกันดีกว่า
บรรยากาศ
ป้าเอาอีกไหม
ประมาณนี้เลย
มาลองชิมก่อนพ่อ
อ๋อมีมัมด้วย
ลองชิมก่อน
ว้าวมีเนื้อค่อยแห้งดีนะ อ๋อนี่มัม
มัมมัมหรือมัม
มัม มัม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  มัมเปรี้ยวดีไหม
น้อง
ก็ มันมีเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวครับ
ลองชิมก่อน
อันไหนเปรี้ยว อ๋อ
เลยอุ่นน้องก็ไปอุ่น
กำลังอุ่นอยู่ เปรี้ยวสุดๆ
เอาแล้ว
อ๋อ แล้วเนื้อนี่ขายไง
ร้อยครับผม
นี่นะ เส้นละนี่เหรอ
ครับ
ขีดละ100ครับ
อ๋อเป็นขีด นึกว่าขายเป็นเส้นละร้อย
เป็นเนื้อทุบครับเนื้อวัว เนื้อวัวกับเนื้อควายครับอันนี้เนื้อวัว
อ๋อเนื้อวัว
มันจะเป็นเนื้อควาย
อ๋ออ๋อเหรอ
ครับผม
แล้วไอ้นี่เป็น
เป็นเนื้อสไลด์ครับเป็นเนื
เนื้อสไลด์
้อทุบย่างแล้วก็ทุบมันจะนิ่มครับ
เขาท่า เอาเค็มมากไหมเนี่ย
ไม่เค็มครับ
ไม่เค็ม
ครับมันจะพอดี
แล้วจะเอาไว้ได้นานไหม
ได้นานครับผม
เหรอ
ครับ
ทำให้สุกเลยเปล่า
ไม่ครับเอาไว้แบบนี้ก็ได้ครับ
ไม่น่าจะทานมาย่างได้เลยนะคะ
แล้ว เอาไปกรุงเทพได้ไหม
ได้ครับผม
มันไม่ได้ไปวันนี้นะ
ได้ค่ะ
วันสองวันน่ะไม่เสียไม่เสีย
ได้ครับ ได้ครับ
ลา
ไม่เสียครับ
ให้เขาทำให้เลย
ทำอะไร
ย่างกับแห้งก็เนื้อแห้ง
ถ้าว่าจะเก็บไว้นานๆ ผมว่าเอาไปวันนี้ดีกว่าเอาสดไปดีกว่า เราอยากทำแล้วก็
เอามาย่าง
มันย่างมันก็ใส่เวฟก็ได้ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่แล้วย่างได้
ได้ครับผม
เออดี
ย่างทอดได้
เออย่างก็ได้ลองแล้วแบ่งหรือเปล่าหรือว่าเราขายเป็นเส้น
เนี่ย
แบ่งครับ
เอาแบ่งโอเค
ครับขายเป็นขีด
โอเค แล้วอันไหนเนื้อวัว
ฝั่งนี้ค่ะเป็นลูก
เนื้อวัวแล้วอันนู้นอ่ะ
อันนี้วัว นี่ควายครับ
นี่ก็ใช่นี่ก็
อันนู้นก็วัว
ครับ
นี่
อันไหนมันน้อยอันไหนนิ่ม
ใหญ่
ก็เป็น
อันไหนสวย
ทุบแล้วอร่อยอ่ะตัวนี้
ครับสด
อันนี้อร่อย
อันไหนสวย
ติดกันครับ
อันนี้สวยอันนี้เอาไปไงช่างเหรอ
อ่า
เอาลองดูสิแม่เอาแค่ไหนให้ย่างให้หน่อย
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวย่างให้ชิมครับ
อือฮึ ทั้งเส้นนี่มันเท่าไหร่
ลองชั่งดูก่อน
อยู่ประมาณ4
ลองชั่งก่อน
ขีด
ไม่ถึง
อยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อสี่ขีดพอดี <laughs> หินอ่อนหน่อยนึง
อ่อนหน่อย
ใช่
ไม่ถึงสี่
อ๋อให้ถึงสี่ไหม
แต่ใกล้เคียง
ไม่ถึงสี่
ครับ
เหรอแล้วขีดเท่าไหร่
ได้ไหมคะ ละร้อย
ขีดละ100ครับผม
อ๋อขีดละ100เหรอหนักไปเอา
ขีด2 ขีดก็ได้ครับ
เออประมาณว่า อ้าว
ลองชิมก่อนก็ได้ครับคราวหน้าถ้าว่าติดใจค่อย
ลอง
เอาจริง
นั่น
รสชาติเป็นไง
อร่อยครับเดี๋ยวจะย่างให้
มันอร่อยเนี่ยเค็มหรือว่า
120
มาเอามาชิม
อืม
ชิมหน่อย
นี่อันนี้ไปย่าง120ย่างร้อนร้อน
อ๋อ120
อ่า
อ่าฮะ
อยู่ที่ชิ้นหนาชิ้นบาง
ชิ้นหนาชิ้นบาง และประมาณนั้นเลย อือฮึ แข็งไหม
แข็งครับ
พอย่างแล้วนิ่มนะ
ครับ
อ๋อ
เป็นเนื้อทุบครับ
เป็นเนื้อทุบ
ถ้าว่าเราไม่ทุบมันก็จะแข็งสักนิด
อืม แล้วตรงไหนย่างตรงไหนอ๋อนี่เหรอเตานี่เหรอ โอเค ใช้เตานี่ แล้วมีน้ำจิ้มไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อ
เป็นข้าวเหนียวได้เลยครับ
เป็น อ๋อหมายถึงย่างเสร็จแล้วไปทานกับข้าวเหนียวได้
ครับผม
เหนียวได้
อ๋อ อืมเอาเดี๋ยวลืมถามว่าตรงนี้เขาเรียกอะไร
จุดชมวิวครับผม
เป็นจุดชมวิว
ครับเขาปากช่อง
กมที่
กมที่อะไรผมก็ไม่ได้สังเกต
เอาเหรอแล้วเขตพื้นที่ไหน
ครับผม มันเป็นที่ของไอ้ตำบลปากช่องครับเขตหล่มสัก
หล่มสัก
ครับผม
ยังอยู่หล่มสัก ยังไม่ถึงน้ำหนาว
ยังครับ
ยัง
น้ำหนาวอีกประมาณ30 กว่ากิโลได้ครับ
อ๋อประมาณนั้น
ครับผม
30 กว่ากิโลอ๋อก็ไม่ไกลแล้วนี่
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลแล้ว โอเคจุดชมวิวแล้วเขาแนะนำให้ไปชมวิวตรงไหน
ก็ จะแถวๆนี้แหละครับช่วงเช้าเพราะว่ามันจะมีหมอก
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่เหรอ
ครับผม
อ๋อบริเวณนี้นะเอาไปดูหน่อย
แต่ตอนนี้แดด
ระหว่างรอเนื้อย่าง
แล้ว ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับถ้าดีช่วงเช้าๆ
เหรอ
ครับผม
อ๋อเอามีห้องน้ำด้วยเหรอ
มีครับผม
ห้องน้ำนั่งยองเหรอ
ครับผม
โอ้นั่งยองไหวเหรอ
ไม่ถูกเบอร์ตะกี้ผมว่าจะทำไปจักโค
อ๋อเหรอนี่นะครับจุดชมวิว เช้าเช้าจะมีหมอก นะ ตรงนี้ แล้วบริเวณนี้มันเป็นห้วยตองหรือเปล่า
ไม่ต้องลงไปอีกนิดนึงครับ
ล่องนี้ก็ไม่ใช่ห้วยตองใช่ไหม
ครับ
แต่มีน้ำใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วเป็นห้วยอะไร
มันเป็นในเขาเรียกไอ้หลายชื่อครับ
เอาสักชื่อ
ชนกันอนงเลยชอบของ
มันเป็นใน จะว่าไงดีอะ
เออ
แต่ถ้ามาโซนนี้เขาเรียกห้วยปูครับ
ห้วยปู
ครับ
โอเค ห้วยปูไปดูจุดชมวิวห้วยปูหน่อย โอเคนะเดี๋ยวเข้าไปสัมผัสห้วยปูเจ้าพ่อ
นี่ไงพ่อมาทุบเนี่ยต้องทานแล้วทุบ
ผาแดง
นั่นครับ จะเป็นหน้าผาแดงอยู่ทางซ้ายมือครับเดินไปแล้วก็มองเห็นไหมครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวไปถ่ายภาพหน่อย
ครับ
ก็กินก่อน
อร่อยนี่ มีรสด้วยออกอมหวานนิดหน่อย
ครับ
ทำยังไงอ่ะ
เพราะว่าเขาปรุงรสมาแล้วครับ
ตามสูตรครับ
อ๋อต้องอะไรนะเขาเรียกนะไปแช่
เอามาสไลด์แล้วก็มาหมักครับ
หมัก เขาหมักก่อน
ครับ
เฮ้ยอร่อยอ่ะคุณแม่ แล้วน้องก็ทุบให้มันก็ทำให้เราไม่แข็งอ่ะ
ที่อื่นก็ไม่แพงครับเพราะว่ามันเก็บได้นาน
อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดครับ
แดดถุงนั่นมาเรียบร้อย
นี่ถ้าเอาไปย่างเองก็ไม่ได้ทุบสิ โชคดีแล้วที่ทำที่นี่
เพราะว่าเรามีสากมี อะไรมีเขียงนิดเราก็ทุบได้ครับ
ก็ใช่แต่ตรงนี้นะโอเคเลยอ่ะ
ครับ
ไม่เหนื่อยเราอ่ะ
ครับ
ย่างทุบแล้วก็ส่งให้เขาอะครับ
อ๋
ไป
เอาที่อยู่จริงไว้
อครับ
ชลบุรีส่งไปอะไรได้หมด
อ๋อได้หมดเลย
ว่า รับส่งครับ
อืมอร่อยแฮะ
ว่าอยากกินก็
โอแล้วสิ
โทรมาก็ส่ง
นี่ คุณแม่โอแล้วสิ
ค่าส่ง
ใช้ได้เลย
โลนึงมันตกแค่40 กว่าบาท
อืม
เขาก็สั่งกันทีละโล2 โลกัน
แล้วอย่าง เวลาเราทุบไว้วันนี้เราเก็บไว้ได้ครับพอเราจะกินเราอุ่นเวฟก็ได้
อืม อืม
มันสะดวกกว่าครับ
เอาอีกหน่อยไหม คุณแม่ เอาเผื่อไว้กวากป๋าด้วย
ป๋ากินไม่เป็น
อ่ะไม่กินเหรอ
ถ้าไม่ทุบมันจะแข็งอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อร่อยแฮะ อืมเอาเส้นไหนอ่ะ
ต้องไปอยู่ทางด้านหลังครับมองไปจะมองเห็น
เหรอ
เพื่อมาไหนอีกครับ
เนอะ
ทอดก็อร่อยอีกแบบหนึ่งครับ
ก็นี่แหละเดี๋ยวเอาต่ออีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อย
เอามาทอด ประมาณอย่างนี้ครับ
ช่างให้อีกหน่อย
อะไรดีครับเพิ่มครับ
เอาเส้นไหนดี เอาเนื้อวัวนะเราไปชั่งหน่อยว่าเอาเนื้อวัว
เอาอีกเท่าไหร่
ขีดหนึ่ง
ขีดนึง
ยกมาเลย
อันนี้ก็มันทุบง่ายดี
ทุบง่าย เป็นเนื้ออะไรหนู
แล้ววัน
โอเคเนื้อวัวนะ
ครับ
เอาวัวนะ
เนื้อนี้มันจะเป็นเนื้อควายครับสีมันจะผิดกันครับ
อ๋อ
เนื้อควายมันจะออกดำออกนิด นั่นทางนี้ครับ
อ๋อขีดหนึ่งเลยเหรอ พอดีเลยใช่ไหม
เกินนิดนึง
อ๋อมีแถมวะ
จะ
ใช้ได้ใช้ได้เกินนิดหน่อยมีแถม
นี่นะครับ ถ้าจะตัดออกก็
จะตัดออกก็น่าเกลียดใช่
น่าเกลียด
อ้าว ให้น้องไปย่างก่อน ใช้ได้ใช้ได้อร่อย
นี่ครับ ได้จะชม
นึกว่าธรรมดาอ๋อเขาปรุงรสมาก่อนแล้ว
ฝั่งนี้ครับ
มันก็เลยรสชาติอร่อย
น้ำเพิ่ม100เลย220
เอาเป็นเนื้อวัวแน่นะไม่ใช่เนื้อควายนะ
ไม่ใช่ครับเนื้อวัวครับนี่ครับผาแดง
เอาไปดูผาแดงก่อน โม้มากไปหน่อยห้วย
แต่ว่าช่วงปีใหม่นักท่องเที่ยวก็จะไปเที่ยวกันข้างบนจะอ้อมไปทางตรงด่านป่าไม้ครับเปลี่ยนอนุรักษ์พันธุ์
อ๋อ
ขึ้นไปจะเป็นหน้าผา
อ๋อเหรอ
โอ้สูงครับ
แล้วเขาเดี๋ยวนะ
สวยครับ
นี่ซูมมาดูหน่อย นี่ใช่ไหมผาแดง
ครับผม
โอ้เขามีทางขึ้นไปแต่เดินเท้า หรือว่ารถ
รถครับ
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
รถขึ้นได้เหรอ
รถยนต์ขึ้นได้ครับเขาจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นไปทางไอ้
ขึ้น แนวไหน
หน่วย ด้านอนุรักษ์ พันธุ์นะครับ
เหรอ
เข้าไปแล้วจะเลี้ยวซ้ายขึ้นมาบนหลังเลยครับแล้วก็จะเดินขึ้นมานิดนึงก็ประมาณสัก
อ๋อ อ๋อ ต้องเป็นรถนำเที่ยวสิรถที่แรงดีๆใช่ไหม
ครับ
รถส่วนตัวเก๋งเกิงนี้ไม่ไหวอะนะ
ก็พอได้ครับมันไม่ชันครับ
อ๋อพอได้อยู่ ไม่ชันมาก
แต่ว่า ทางมันจะลำบากสักนิดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางลูกไอ้ทางลาดยางมันเป็นทางไอ้ลูกรังอะครับ
อ๋อทางลำบาก ครับ อ๋อตรงนี้เป็นผาเขาก็เลยเรียกผาแดง
ครับ ครับแต่ก่อนเป็นไอ้เจ้าพ่อผาแดงครับแต่ก่อนเครื่องบินถ่ายรูปไม่ใช่ติด
เพราะ เจ้าพ่อ อ๋อจริง
ครับ
ว้าว เพราะนั้นลำห้วยนี้ก็เลยกลายคล้ายว่าผาแดงไปเลย
เพิ่งมาติดช่วง ครับ
ลำห้วยผาแดง
ก็เรียกมันเป็นหมู่บ้านให้ว่าก็เรียกตามชื่อครับ
ครับ
แล้วแต่ใครจะตั้งตรงไหนก็เราเรียกตาม
อ๋อ
คนเฒ่าคนแก่ไปครับ
ครับครับ ดูเขาถ่ายได้ช่วงเช้าๆจะมีหมอก ตอนนี้หมอกหมดแล้ว นะ โอเคนะจุดชมวิว นี่จุด ชมวิว เบาปากหล่มสักเพชรบูรณ์ มีคำว่าเบาด้วยเหรอเฮ้ยไม่ใช่สิ น่าจะเป็นเขา นะ จุดชมวิวเขาปากช่องนะ ไม่ใช่เบาอ่ะ แต่แม่ขอไข่กับบอใบไม้เนี่ย เขียนหางนิดเดียวมันกลายเป็นบอใบไม้เลย นี่ ลำห้วย นะ บอกมีหลายชื่อ นะ จะนู่นผาแดง มุมนู่นผาแดง สวยมาก พ่อผาแดง นั่นแหละครับสวย ทีเดียว ว้าวๆเลย นะเช้าๆจะมีหมอก คนเขียนก็โอเค ก็พยายามสื่อนะ จุดชมวิวไม่ใช่เบาแล้วน่าจะเป็นเขาปากช่อง แต่ปากช่องตรงไหนเท่านั้นแหละล่องลมนี่นะมั้ง นี่แหละล่องลมที่มาทางนี้แหละ นะระหว่างเขาด้วยกันสองลูกเนี่ย นะ เขาซ้ายเขาขวาล่องกลาง แล้วมีลำห้วยมาแบบนี้ นะครับประมาณนั้นเลย ว้าวๆเลยนู่น สวยมากเลย เขาซ้อนชนกันอยู่ เห็นไหมเห็นไหม เขาที่เขาลงมา ประสานกันนะซ้ายขวา โอ้สวย สวยทีเดียว บรรยากาศดีนะครับนี่ก็เป็นร้านค้าขาย ของฝากหลากหลายมากไปตลอดแนวนู้นเลย ไกลนิดหนึ่ง นะดูของฝากหลากหลาย สวย โอ้ก็มีเนื้อด้วยมีเนื้อทุบตรงนั้นด้วย นะ ก็ ของฝาก เนื้อทุบ โอ้ มีเนื้อทุบมีมัม นี่ก็เนื้อทุบ โอ้ มันก็กำลังทุบเนื้ออยู่แล้วมั้ง ทุบหรือสับอ๋อทุบอยู่เหมือนกัน แล้วนี่ชิ้นเท่าไหร่ ขายไงขีดเท่าไหร่
ขีดละ100จ้ะ
อ๋อขีดละ100ครับ
ละ100อันนี้มัม
อ๋
ห่อละ100หม่ำอีสานของแท้
อมัมอีสาน
อันนี้ใส่กรอกเนื้อใส่กรอกหมู
เอ้า ไอ้นี่ล่ะ
อันนี้หนังจ้ะ
หนังวัวควาย
หนังควายครับ
อ๋อหนังควาย
พวงละ100
พวงละ100แล้วเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
โอ้ไป แกงขี้เหล็กไปนี่แหละ
มันไม่เหนียวแย่หรือ
ฮะ
มันไม่เหนียวเหรอ
เราก็ทำใหม่เราก็ตีใหม่ก่อน ทำให้มันสุกใหม่ก่อนนี่สุกแล้ว
การสุกนี่คือไปต้มไปย่างไปทำ
ใช่เผา
โอ้เผาเลย
เลย เผาแล้วก็มาทุบ
ว้าว
ให้เนื้อให้มัน นิ่มๆแล้วก็หั่น
เผาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแค่ไหนเพียงพอ
แกง เอามันก็รู้มัน
เริ่มดำ
มันเริ่มดำสีครับสีดำแล้วก็ทุบมันก็จะออกสีเหลืองทีนี้
สีดำ เอา พวกที่ทนเผาออกไป
จ้า
อ๋อทุบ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 ทีนี้ก็จะนิ่มแล้ว
จ้าเหมือนกันกับ YouTube ที่ คนลาวเขาทำให้ดู ออกแกออกอะไรจ้ะ
อ๋อ เสร็จแล้วก็เอาไปอะไรนะไป
หั่นบางๆแล้วก็ใส่อะไรก็ได้
แก
กะทิก็ได้แกง
งได้หมดแกงขี้เหล็กแกงอะไรได้หมดเลย
แกงจ้าจ้าจ้า
อ๋อ
อร่อย
อร่อย
มันจะนิ่มมัน
มันเหนียวไหมคิ้ว
ไม่เหนียวแล้วถ้าถึงขนาดนั้นนิ่มไปเลย
ไม่เหนียวแล้ว
ไม่เหนียว
โอ้นี่สุดยอดเลยนะหนังควายนะครับสุดยอด โอเคต้องทำแต่ต้องทำเป็นนะ
จ้า
ทำเป็นถึงจะได้อยู่ อันนี้พวงละ100
พวงละ100
อันนี้มี2พวง
มีสองพวง
อ๋อ
พวงละ10 เส้น
อ๋อ10 เส้น และอันนี้มันสีขาวเพราะอะไรอ่ะ
ทำใหม่
อันนี้นะอ๋อใหม่
ของใหม่ครับ
ครับ
จากเก่ามันจะออกไปอย่างนี้แหละ
ครับ
นานๆจะออกไปอย่าง
ครับครับครับโอเคอันนี้ก็มัม
มัม
เอาก็
อีสาน
มัมอีสาน
ครับของแท้เลย
มันมีอะไรบ้างข้างใน
มีตับมีเครื่องในนี่แหละ มีตับมีม้ามมี
ตับม้าม
เนื้อ
เนื้อ สับๆรวมกัน
ตับรวมเลย
แล้วมันเปรี้ยวได้อย่างไร
เราก็มา
ใส่เขา
ใส่ข้าวนิด
อ๋อมีส่วนหนึ่งเป็นข้าว
ครับข้าว
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เหนียวข้าวนึ่งเรานี่แหละ
ข้าวนึ่งแหละใส่ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะเกิด กี่วันมันถึงจะเปรี้ยว
วัน ประมาณวันหนึ่งเที่ยวแล้ว อร่อย
ประมาณนั้น เขาก็จะ
แล้วก็ มาขยำขยำขยำ
อันนี้ก็เป็นเส้นนี่ก็แปลว่ามาจากไส้
จ้า
อ๋อ ยัดเข้าไปในไส้
จ้า
เป็นไส้อะไรวัว
ไส้วัว
ไส้วัวใส่เข้าไปใส่เข้าไป โอ
อ้ร่อย
อร่อย
คนอีสานชอบ
ครับ
เขาชอบเขากินเลยนั่นเนี่ย
เปรี้ยวๆ
กินเลยนั่นเนี่ยเอาไปก็กินเลย
ครับ อ๋อ
บางถ้าจะว่า
ต้องไปย่างก่อน
ถ้าคน นั่นก็ย่างให้มันเป็นน้ำตกนิดนึงเอามากิน
อ๋ออร่อย
อร่อย
แล้วอันนี้เท่าไหร่นะ100
ไส้ละ 100
อ๋อ ฮะ
ครึ่งละ100นี่ ค่อนละ100
ไหมเส้นละ100
เส้นละ100
ครับ เข้าใจแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ดูเขาท่าตกลงนี่คือวิว
ครับไป
เขาปากช่องใช่ไหม
จ้า
ไม่ใช่โอเคอันนี้ชัดเจนที่เขียนเขาเป็นเบาปากช่องฟังแล้วงงอันนี้คือเห็นเขาเลย ขอไข่เลยไม่ใช่บอใบไม้
จ้า
อันนี้ชัดเจนถ้าชัดเจน ก็ไปดูนิดนึง <laughs> จุดชมวิวตรงนี้เป็นร่องเขา
ครับ
ปากช่อง อ๋อเป็นห้วยลำห้วยเขาปากช่อง
เขาลำห้วยเขา
แล้วผาแดงอ่ะ ปู่ผาแดงเหรอ
ไปอยู่ตรงโน้นจะ
มองเห็น
มองเห็นอยู่ครับ
ครับอ๋อ
เอาไปเอาวิวเลยครับไปยืนอยู่
ครับครับ เห็นว่าเช้าเช้ามีหมอก
จ้าทึบเลย
โอ้บรรยากาศดีเช้า
ถ้าฝนตกยิ่งทึบมาก
ครับโอ้ยิ่งหมอกเยอะเลย โอ้ครับโอเคไปชมวิวที ยินดีต้อนรับ นะครับตรงนี้ จุดชมวิว เขาปากช่อง ร้านเจปูลาบอีสานยินดีต้อนรับ โอเค นะ ตรงนี้เช้าๆจะหมอกสวย นะครับก็บรรยากาศดี นะครับนี่ ดู ตรงนี้อาจจะไม่ได้เห็นผาแดงชัดมากนะเหมือนจุดตรงนู้นแต่ก็เห็นอยู่ต้องมามุมนี้ นะมุมนี้เห็นอยู่ นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ว้าว สุดยอดอันเนี้ย กล้วยอะไรนะ
กล้วยสอดไส้
กล้วยสอดไส้
จ้า
นะไปคล้ายๆว่ากล้วยนี่เขาฉาบก่อนใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
ฉาบก่อนแล้วก็มาสอดไส้มะขาม
จ้าถูกต้อง
โอ้ไอ้นี่ซองถุงละ100 บาทเป็นของฝากได้เลยจุดนี้เขาเรียกจุดชมวิว
จุดชมวิวเขาปากช่อง
เขาปากช่องเป็นร้านเจปูลาบอีสาน
เจปู ครับ
โอเคเลยตรงนี้นะฮะเชิญมาอุดหนุนกันได้เลย
ครับ
แวะตรงนี้แหละ ของฝากเยอะแยะ เยอะมากเลยตลอดแนวเลย ไปถึงนู้นเลยนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคนะมีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ แวะพักตรงนี้ได้เลย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ผักแมว
นี่
ผักแมว
เริ่มแตกรากแตกอะไรครับสามารถไปปลูกได้นะ
อ๋อไปปลูกได้
พี่จ๋า
ครับอ๋อ
เขาเริ่มแบบเป็นราก
แล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ไปปลูกค่าอย่างเอาลองลูกทานได้ก็ไปทานแบบไปผัดไปต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อลูกเขาเนี่ยนะ
จ้ะหวาน
ใช้ลูกเลยอ๋อเขาจะหวาน
หวาน ไม่ขมค่ะ
อืม อ๋อแปลกดี
จากนี้ก็ไปเริ่มแบบ
อืมครับ
ไปปลูกแล้วก็แบบเอาไปทานยอดก็ได้มะระหวานมันทานได้สองแบบ
ครับ ครับ อื ม
ทานยอดกับทานผล
ครับแล้วฟักทองนี่โลเท่าไหร่
โล25 บาทค่ะ
อ๋อโล25ลูกหนึ่งประมาณ2 โล
ประมาณ 2 โลได้2 โลนิดโลกว่าๆฟักหอมค่ะ
ประมาณนั้น ครับแล้วไอ้นี่อะไรฟัก ฮะ
ฟักหอม
ฟักหอมอ๋อฟักหอมนี่ลูกเขาจะกลมนะ
จ้ะฟักหอมจะลูกเป็นกลม
ไม่ ไม่ใช่ยาวๆไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
อ๋อฟักหอม
ฟักหอม
โอเคโอเคของฝากเยอะเลยนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้เลยเนาะแบบนี้นะครับมีห้องน้ำบริการด้วยนะครับขอบคุณมากครับตอนนี้ก็ 10:15 น.คุณแม่คอยอยู่ คงเพลิดเพลินกับอาหาร มัม กับเนื้อทุบ นะเขาอร่อยนะใช้ได้เลย ร้านเนี้ย โอเลย นะ มีสดมีบัวหิมะมีของฝากอีก เหมือนกัน มีไก่ปิ้งไก่ย่างมัม นะไก่ปิ้ง โอ้ไก่ปิ้งนี่ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
พ่อนี่ซื้อให้ลุงแขกแล้ว
150 ครับ
อ๋อแม่ซื้ออย่างก็
นี่อันเนื้อทุบเนี่ยซื้อเนี่ย
โอ้ดีมาก
ที่ให้ลุงแขก
ไปฝากป๋า
พ่อน้องก็บอกว่าตรงเย็นนี้มีแห่ขบวนผึ้งปราสาทผึ้ง
ที่ไหนครับ
ที่วัด ท่าแกในหล่มสัก
อ๋อหล่มสัก
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะไปทางนี้ หนองคายไม่มีเหรอ
เราใครไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายๆจะบอกให้กลับไปเที่ยว
อ๋อ อ๋อครับ
นี่น้องให้
อะไรอ๋อ
ลองชิมดูค่ะ
โอเคโอเค
สับปะรดไอ้เนี่ยมะละกอ
สับ มะละกออ๋อคุณแม่ชอบอยู่แล้วมะละกอ
หวานไหมคะ
โอเคเลย โอเคนะครับ เราจะเดินทางกันต่อ
ลูกนี้เป็นแผลก็ได้ค่ะก็เหลืออีกลูกนึงด้าน
อืม
ครับ
หน้ามันจะอร่อย
เราจะ เดินทางกันต่อ โอเคนะถูกใจเนื้อทุบ
ค่ะ
รสชาติดีมาก
เอาเบอร์ก็ได้นะหมูย่างทุบส่งให้ได้นะคะ
ใช้ได้เลย อ๋อครับ
เผื่อว่านานๆอยากคิดอยากทาน
ครับอ๋อดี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 
ส่งเบอร์รี่ให้
ครับ
โลครึ่งโลโลนึงได้หมด
อ๋อเหรอแล้วเบอร์อะไร
แล้วแต่นะเดี๋ยวสั่งให้ค่ะ
ครับ
อันนี้ถุงใหญ่ของลุงแขกนะพ่อ
จ้าโอเค
ของลุงแขก
ดีจังดีจังคุณแม่น่ารักจัง ไปเยี่ยมป่า นะมีเนื้อทุบ ด้วยไปฝากป๋านิด
ถูกใจมะละกอเนี่ย
หนึ่ง นะครับโอเค นะครับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นี่เบอร์โทรศัพท์อยู่นี่ นะฮะ ร้านเนื้อทุบนี่เลยน้องอนง เบอร์ 0973055636 สนใจเนื้อทุบ โทรมาที่นี่เลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจ ก็โทรมาเลยนะครับส่งให้ถึงบ้าน ประมาณนั้นนะครับ
ให้โทรติดต่อ
โทรติดต่อได้เลย
โทรบอก
นะครับ
รออีกลูกหนึ่งนะคะเผื่ออยากสนใจอยากเอาไปทานด้านล่างอันนี้พอดีทานน้ำจิ้มเดียวกันเลย
ค่ะพอแล้วค่ะพูด
ค่ะ
กัน
โอเคขอบคุณมากครับ นี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ สนใจติดต่อตามนี้เลยนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยหลายอย่างมีเนื้อทุบมี
อะไรก็โทรมาได้นะคะ
ครับมีมัมครับขอบคุณครับ มีมัมด้วยนะครับแล้วก็นี่คือเนื้อมีทั้งเนื้อวัวเนื้อควายนะครับ เอาไปทุบแล้วมีหนังด้วยหนังควาย
ภาพยนตร์
อยู่ด้วยนะครับใครสนใจก็เชิญเลยเบอร์โทรศัพท์นี้